สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องของคุณลุงไวครับเช้านี้เช้าวันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคม 2563 ยูทูบเบอร์ก็ยังไปเกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับเกิดกระแสแบนใครครับแบน kaykai salaider ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะฮะร้อนระอุไปทั้งโซเชียลเลยทีเดียวกรณีที่ทัวร์ลง kaykai salaider ยูทูบเบอร์คนดังที่มีคนติดตามโอ้โหหลัก10 ล้านนะครับ โดยเรื่องเริ่มจากมีชาวเน็ตเข้าไปเรียกร้องในอินสตาแกรมเก๋ไก๋ให้ช่วยเป็นกระบอกเสียงเพื่อให้เด็กรุ่นใหม่สนใจการเมืองเพื่อสิทธิและเสรีภาพอนาคตอย่าปล่อยให้รัฐบาลคุกคามซึ่งเจ้าตัวเม้นกลับว่าเด็กตามเยอะมีตั้งแต่3 ขวบรอเด็กโตก่อนให้มีวุฒิภาวะตัดสินใจเองมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วขอทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดก่อนซึ่งหลังจากโพสต์ข้อความดังกล่าว งานเข้าสาว kaykai salaider ทันทีเกิดมหกรรมแบนเจ้าตัวเพราะรู้สึกผิดหวังที่ไม่อยู่เคียงข้างกับผู้ชุมนุมมีการขู่เลิกติดตามถึงขั้นแบนผลงานกันเลยทีเดียว ต่อมา kaykai salaider ได้โพสต์ข้อความว่าไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นขอให้ทุกคนปลอดภัยปรากฏว่ารถทัวร์ก็ยังลงไม่หยุดหย่อนผุดแฮชแท็กแบนเก๋ไก๋บอกทำนองว่าคิดได้ก็สายไปเสียแล้วหรือเปล่าไม่รับรู้ถึงความจริงใจจนเก๋ไก๋ต้องขุดโพสต์เก่าๆของตัวเองที่เคยหนุนนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมายันคล้ายๆเคยมีความเห็นเหมือนกันแต่วันนี้ทำไมกลับมาด่ากันซะเองพร้อมถามว่ามาทวิตด่าละเมิดสิทธิคนอื่นนี่หรือประชาธิปไตยที่ต้องการมั่นใจคนติดตามเท่านั้นถึงจะรู้ดีและเลือกตอบวิธีที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งน้อยที่สุดเพราะตนไม่ตัดสินผู้อื่นที่มีความเห็นต่างยึดมั่นใจ ยันมั่นใจนะไม่ใช่ยึดมั่นใจยันมั่นใจในสิ่งที่ทำไม่ได้ทำผิดอะไรและคนที่ด่าเสียหายดูถูกดูหมิ่นให้ระวังเพราะตนเอาจริงนะครับไปขู่แฟนคลับซะอีกนะ นี่ก็คือ ข่าวคราวความคืบหน้าล่าสุดนะที่ยูทูบเบอร์ไปเกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับแล้วก็กลายเป็นกระแสแบนขึ้นมานะฮะท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นต่อข่าวนี้อย่างไรนะครับ มาแสดงความคิดเห็นกันได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงไวด้วยนะครับสวัสดี